ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ OOD เซียนพระบ้านนอกนะครับ วันนี้ก็พามาชมพระเก่าอีกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ OOD เซียนพระบ้านนอกครับ วันนี้เราก็มาพบกับพระเนื้อชินอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมเก็บไว้ ก็คือพระท่ากระดานนั่นเองนะครับ พระท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่ากระดานนั้นเป็น <coughs> พระที่แตกไล่กุนะครับ ไล่กุมา อย่างกุพิกุล กุวัดท่ากระดาน ไล่กุครับ แบบ กุศรีสวัสดิ์นะครับ กุใหญ่ๆ กุเข้าชนไก่ก็มีครับ กุวัดเนื้อก็มีครับ ขออภัยครับ ก็ เป็นสนิมแดงนะครับ บางองค์ก็มีทั้งองค์ บางองค์ก็ ขึ้นประปรายนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ขึ้นเยอะเหมือนกันทุกองค์นะครับ นี่ครับ ศิลปะสวยงามครับ เป็น ปางมารวิชัยนะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างช้ำครับ เจ้าห้องใช้มา เกตเบี้ยวครับ เกตขด แต่จริงๆก็เกตตรงหมดนะครับ บางองค์ที่เห็นเป็นเกตบัวตูมนั้นก็ จริงๆเดิมๆเลยจากในกุจากในอะไรก็ เป็นเกตตรงเหมือนกันครับ แต่คราวนี้หัก เกตจะตรงๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้เกิดจากการทับถมก็หักมั่งเบี้ยวมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับพระท่ากระดาน ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจทำเป็นเกตบัวตูมไม่ใช่นะครับ เป็นนั่งเลยมีชฎาครับชฎายาว ขึ้นมาอย่างนี้เลยแหละ ครับ เป็นพระเทหน้าเดียวนะครับซ้ำหน้าแล้วก็เท ส่วนใหญ่จะเป็นตะกั่วนะครับ ชิ้นเงินอย่าง ส่วนตัวยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็มีหลายๆพิมพ์ครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ต่างกันครับ ตรงนี้เราก็ลองมาชมกันนะครับ ท่ากระดานตรงนี้ก็สนิมไม่ค่อยจัดนะครับ ก็ยังพอเห็นมั้งครับ นี่ครับหน้าตา ปากท่าน ตาจะ กลมโตนะครับ นี่ครับ ปางมารวิชัยครับ ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นพระล่อหน้าเดียวครับอย่างที่บอก ตรงนี้สนิมไม่จัดนะครับเพราะว่าผ่านการใช้มา ครับ นี่ครับ ครับไข่ยังมีให้เห็นนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจผ่านการล้างมาหรือเปล่าเนาะ แต่ใช้มาแน่นอนครับ แต่ครับไข่ยังมีให้เห็นนะครับในตามซอกๆเนี่ยครับ ครับไข่ นะครับ จะพุดมาจากเหนือครับพวกนี้ นี่ครับ พระเก่าๆได้อยู่ ไข่จะพุดออกมาจากเหนือนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ บางทีคราบทำหรือคราบธรรมชาติมันมีนะครับ นี่ครับ ผุดออกมาจากเนื้อนะครับ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยครับ หาชมยากครับ ก่อนอื่นต้องดูพิมพ์ก่อนครับส่ง โดยสังเขปครับ องค์จริงเนื้อมันมากเลยครับส่องเข้าไป แต่คดีว่า ยังลงกล้องไม่ค่อยเก่ง ครับ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ OOD เซียนพระบ้านนอกนะครับ ครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ